อร่อยไหมลูก อร่อยหรือเปล่า อร่อยไหม มา อะไรนั่นน่ะ อะไร
เพราะว่าน่ะ
ฮะ
ว่า
ขนมอะไร
ว่า
ฟังไม่รู้เรื่องเลย คืออะไร
ว่า สีดำอะ จักรวาลมันพูดอะไรอะ
จักรวา จักรวามันคืออะไร
จักรวาลมันพูดอะไรอะ
ไม่รู้อะ
อ่ะ มันจะ
จักรวา ขนมอะ ฟันโอ ใช่ฟันโอหรือเปล่า
ใช่
ไม่เรียกจักรวา เขาเรียกฟันโอ
ไม่พูด
เขาเรียกอะไรอ่ะ
จานขวด
อร่อยมาก อร่อยจริงๆ วายเนี่ย เหมือนตัวซุปเปอร์แมนเลย เป็นโปรแมนเปล่า น้องเป็นตัวอะไร เป็นโปรแมนเหรอ หืม เป็นโปรแมนเหรอ ใช่หรือเปล่า
แม่เอา แม่ สีดำน่ะ